ส่งบอลให้ไปนั่งนู่นนั่งไกลๆ อุ้ย ระวังเดี๋ยวโป๊กนะลูก อ่ะมีส่งบอลให้ รับนะคะ เอาเป็นแมวสองคนไปแล้ว อ่ะแมวอ่ะแมวแมวไปเอาลูกบอลมา
เล่นกับลูกเล่นกับลูกแบบนี้
แมวหมา ก็มันอยากเป็นแมว ไหนแมวยิ้มยังไงนะคะ
อะไรเล่นบอลไหม อ๋ออะไรเล่นบอลแล้วเราเล่นบอลไหม
ใช้จมูกเขี่ยบอล
นี่บอลนี้ไหม
ทำเหมือนแมว
พี่ไหม
เขี่ยบอลให้พ่อหน่อย
อัญญาอัญญาเขี่ยบอลให้พ่อหน่อย
ไอ้พี่เขาอ่ะ
แมวเขาต้องใช้มือเล่นอย่างนี้แหละลูก แมวที่ใช้จมูกเล่นนั่นแมวน้ำลูก
มาเชียว
โอเค
ไอ้
แมว
เยอะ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 
แมวไหนไหนไหนเงยหน้าหน่อยแมวแมว
ไม่ใหญ่พี่
โอ้ดูมันซุกมันซุก ดูแมวซุกโอ้แมวแมวแมว
อุ้ย อุ้ย
แมว อุ้ยมีข่าวด้วยแมวมีข่าวเหรอคะ แมวแมว
ทำไมถึงอยากเป็นแมว
นั่นน่ะสิ
ทำไมถึงเป็นแมวคะ ทำไมเป็นแมวอะคะ ไหนแมวเต้นโซดาป๊อปได้ไหมคะ ไม่ได้แมวจะแมวใส่หน้าอย่างนี้ แมวมาเต้นโซดาป๊อปได้ไหม ไม่ได้เหรอ
แมวเต็มบ้าน
ฮะ ไปบอกพ่อสิ เออไปบอกพ่อสิ อ๋อค่ะ
เอาอะไรคะ
เอาลอยเลยเหรอ อ๋อมีไฟด้วยเหรอ
มันมีไฟหัวด้วย
ติ๊ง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 
มันมีไฟหัวด้วย
ค่ะ
อ่ะเราประชาสัมพันธ์แต่เนิ่นๆเลยพรุ่งนี้เราจะไปที่อีเกียนะครับ
ใช่อีเกียบางนา
มามี
ใช่
มามีคะ
อยู่ตรงเมกะบางนานะทุกคน
ไปไหน มามี เอาชอบกี่คนก็ชอบกี่คน
ไปไหมคะ อัญญาไปไหม
ไม่เอา
ไม่เอา อัญญาไม่ไปเหรอไปเที่ยวกับพ่อไปไหม
ไปพัก
ไปอีเกียกันพรุ่งนี้
ต่อไป ต่อไปไปพัก
อ่ะทำไม
ต่อไปไปพัก
ไปไดโนพาร์คเหรอ
เอ้ยปอ
ไปโรงพักต้องกินข้าวด้วยไม่งั้นสู้เขาไม่ไหว
จริง
เร็วแมวกินข้าวแล้ว
อ่ะแมวกินข้าวเร็วแมวมากินข้าวเร็วเมียวเมียว
ดูแมวแมว
พี่แมวครับ ชื่อ
อย่างนี้เวลามันยิ้มเนี่ยตลกนะ ฉีกปาก
เหมียวเหมียวกินข้าวเร็ว
อ่ะพี่แมวกินข้าวค่ะพี่แมว
จีจีเคยเจอ
พี่แมวกินข้าวค่ะ
คาวายุส
โอ้โหพี่แมวคนนี้กินข้าวเก่งม
คาวา
เก่งเก่งพี่แมวกินข้าวเก่ง
าก
อุ้ยแมวตัวนี้ก็กินเก่งตัวเนี้ย
เก่งค่ะ อืม อ้อยอ้อยอ้อย
ไอ้คะ ไอ้
ไอพ่อถอดออกมามันแยกร่าง
ร้อยมาก ร้อยมากเลย
มันร้อนมากพ่อก็เลยแกะออกมาไงโทรศัพท์พ่อมันร้อน
เก่งมากลูก
ไอ้อยู่สาวร้อย
เอ้า
ไอ้วะ แมววาวา เมียวเมียว
อุ้ยเหมียวกินข้าวแล้ว
คุณณัฐวดีส่งมา100 ดวงขอบคุณนะครับเมื่อกี้มีใครส่งมาอีก
เร็วเราอ่ะ
เฮ้ยไหนแมวแมวตัวไหนนะ
500 ดวงตรงนี้
อ่ะพี่แมวกินข้าวค่ะ
คุณสัพพกิจกำจร
พี่แมว
ส่งมา 500ดวงครับ
พี่แมวกินข้าวค่ะ
พี่แมวกินข้าวก่อน
อ้ามโอ้พี่แมวเก่งมาก
พี่แมวกิน
พี่แมวคนนี้เขากินผักด้วยนะคะ
พี่แมวกินผัดผักอร่อย
พี่แมวกินผักด้วยค่ะเก่งมากค่ะ
พี่แมวกินผัดผักเลยค่ะ
พี่แมวเคี้ยวข้าวด้วยค่ะ พี่แมวเคี้ยวข้าวด้วยค่ะ
อยากกินแครอทได้ไหม
อ๋อได้สิ เดี๋ยวเช็ดจมูกให้ก่อน
แครอทหวานไหมลูก
มาขอเช็ดจมูกก่อน ขี้มูกขี้มูกเช็ดจมูกก่อน จะเช็ดจมูกหรือจะดูดจมูก
คุณปรียาวดีส่งมา10ดวงครับ
นี่แครอทมากินแครอทกัน
เป็นแมว คุณแนนซี่ Good morning ค่ะเด็กๆส่งมา1,000ดวง
มา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะทุกคนดูนะอัญญาเขาจะกินแครอท ดูนะอัญญาเขากินแครอทเห็นไหม ง่ำโอ้โหเป็นไงเนี่ยเก่งมากเลย
ขอกินแครอทด้วยนะ
คือผักก็อะไรคือก็
ใช่พี่วาก็กิน
กินกันเก่งจังเลยลูก
เลยก็นะ พี่ก็ละพี่ก็ ยังไม่เอาไปก็ พี่เลยก็ เนี่ยเอากี่กุยไหม
เราอะเคี้ยวข้าวด้วยค่ะเคี้ยวข้าวด้วยค่ะ
เออคือหายไปไหน
เด็กมันอมข้าวเก่งจริง
คุณดิวส่งมา99ดวงครับ
นี่ไง
คุณปิยนันท์20ดวงขอบคุณนะ
เดี๋ยวมันมีหยิบให้
คุณลูกนัท 90 ดวง
ไม่ปีนไม่ปีน
คุณชมพูนุช50ดวงครับ
เย้
ไปอีเกียกี่โมงเราไปช่วงบ่าย
บ่ายสาม
3เนาะ
เอาพี่ก็ใจเหมือนกันไหม
เหมือนมีคนโทรมา
เอา จีพีเหมือนกันไหมเอาจีพีเหมือนกัน
อ๋อโทรศัพท์ออก
คุณสมจิตส่งมา 1,000 ดวง
อัญญาลิน อ่ะงับ อัญญา
อ่ะแจ้งอีกทีนะคะพรุ่งนี้เราจะไปอีเกียกันเราไปกัน
ไหนมันไม่หยิบให้
มีใครไปบ้างนะแฟน
ไปหมดเลย
ไปหมดทุกคนนะไปที่อีเกียบางนานะตรงเมกะบางนาครับ
อ่ะ
พรุ่งนี้เรามีอีเวนต์เรา จะได้เจอกับทุกคนนะ
พี่ว่าหมดปากยังคะ
เมื่อกี้ผมขอบคุณคุณสมจิตไปยังส่งมา 1,000 ดวงบอกว่าให้อัญญา พี่ไอวาพี่วาเป็นอะไรคะ เป็นแมว ใครโทรมาหาเธอล่ะโอ๊ยขอบคุณครับ
เราจะกล้าขับเพราะไม่ยอมหย
ไม่ร้อนเหรอโทรศัพท์พ่อร้อนไงพ่อก็เลยแกะออกมา ให้อัญญาถือเอาไหมอัญญาไปถือให้แล้วก็ไปดูพี่ไอวาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอัญญา ทำอะไรลูก
ต้องไปอีก
ปิดก็ไม่เห็นสิคะ อ่ะพ่อกดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เฮ้ย เอ้าไปไหนอะหลวงพ่อ นี่อยู่ด้วยกัน จุบพ่อยัง เช้านี้จุบพ่อยัง จุบพ่อยัง พี่กระต่าย โอ้ย
อัญญาสามคำแล้วนะพี่วา
พี่วา
อัญญาลิน
เอ้าเจ็บอะไรลูก
อัญญากินข้าว
อ่ะกินข้าวก่อนกินข้าว
อ๋อยังไม่หมดไหนว่าเป็นไรเนี่ยขึ้นมาให้มีดูซิ
อ่ะพี่ วาล้มเจ็บพี่วาล้มเจ็บ
ไม่เจ็บนะ
เดี๋ยวช่วย
ตรงนี้มันเป็นเบาะนิ่มๆนะไม่เจ็บหรอก
มันเจ็บตรงไหนไหนบอกพ่อซิมันเจ็บยังไง ไหนอ่ะมันตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ ไหนพ่อลองเป่าซิมันหายไหม หายไหม
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม โอเคปะ หายยัง อัญญามากินข้าวค่ะ
หายแล้วมั้ง
ใครซื้อไง เจ้าปิง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ ตุ๊กแกเปล่า
เออ
ใครก็แก่
เดี๋ยว <laughs> นี่มันคือเสียงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เสียงแบบแอะอะไรก็ไม่รู้อะ
เรียกพี่ฟ้ามาดูดีกว่า ถอยมาลูกถอยมา ถอยมา ถอยมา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 
พี่ฟ้ากับพี่นุ้ยอยู่ว่าสองคน พี่รู้สึกว่าหนังปลาวาฬ มันมีตุ๊กแกป่าวะมันมีเสียงแอะอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่มา
ค่ะ
ไม่จ้า
แถวๆเนี้ย
มันจะมีตุ๊กแกเลยเหรอวะ
มันเป็นเสียงแบบเดี๋ยวนะ หรือว่าเวลาเธอนั่งแล้ว ก็ไม่ เสียงนี้ป่าวะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ก็เสียงมันเอะอย่างเงี้ย เสียงเหมือนว่ามันโก่งคอขันอยู่อะ
เออใช่ แต่ว่าตุ๊กแกพี่ฟ้าก็ไม่สู้นะพี่ฟ้าบอก
จริงเหรอ
แต่มันไม่ใช่เสียงจิ้งจกอะ
เนี่ย F F หรือกบ
เธอได้ยินเสียงแอบแอบเลยเหรอ
เนี่ย
ไม่มีอะไรไม่ต้องร้อง
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
เป็นไร เป็นอะไร ไหน
มันคือเสียงอะไร
บอกมามีซิเป็นไรเป็นไรบอกมามีซิเป็นไร เป็นไร
เสียงอะไรพี่ฟ้า
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ อ๋อเสียง
ไม่ใช่เสียงนั้นเหรอ
นั้นแหละ ไหนไหนไหนลองใกล้ๆดิฟ้า
เออแล้วร้องทำไมอ่ะ
เหมือนตัวนี้ไหม
เออเสียงนี้แหละ
จริงเหรอ
อืม
แต่มันดังเหมือนอย่างนี้นะ เมื่อกี้ตอนเราได้ยินเสียงเราก็นั่งมองอยู่ว่า
แล้วลองเธอลองโยกดูลองโยกดู
ไม่ใช่เสียงนี้
เสียงนี้แหละ
ถ้าเสียงนี้เราจะไม่รู้สึกว่ามันผิดปกตินี่เพราะว่าเราดูอยู่ว่า
เดี๋ยวลองดูซิเราลองนั่งเราเป็นคนนั่ง
เพราะเมื่อกี้เธอไม่ได้นั่งพิงตอนที่เราได้ยินเสียงอ่ะ
อ่ะเธอ นั่งกิน เนี่ยอย่างนี้ เสียงนี้เสียงนี้
เอ้ย
พ่อกลัวจังเลยกอดพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อย
เอ้ามีคนบอกได้ยินเสียงกบ
มาเร็ว
ครอบครัว ขอปอบหน่อย
เสียงบอกปะคะ ร้องทำไมลูกไหนบอกมามีสิ พี่ว่าเป็นไร
ยังไง
เสียงไง
ไอ้ยามาพี่ฟันไหน
เสียงลาย
ไม่บอก
คะ
ไม่บอก
ไอ้ยาลงไปเอาหมอให้พี่ฟัน
อัญญาไป
ทำไมต้องเป็นอัญญา
นี่
น่ากลัว
ไม่มีเอาหมวกเฉยๆลูก
มันไม่มีอะไร นะ
แล้วเราจะลองทำไมอ่ะเราลงไปไหม อันไหนไหนบิมบิมถือดิ
พ่อหยิบเองพ่อหยิบเองอ่ะ
เอาหยิบให้
โอ้ไม่มีอะไรลูก
แค่นี้เอง ร้องทำไมเนี่ย
ที่อะไร
อะไรลูก โอเคทุกคนจบเรื่องไม่มีอะไร พรุ่งนี้งานเริ่มบ่าย 3ครับ
น้องเอาไปแล้วมันเป็นแบบ
กลับมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณคุณแก้วกันดาด้วยส่งดาวมาให้เรา 1,200 ดวงนะครับบอกว่าส่งให้อัญญา อัญญาขอบคุณพี่แก้วได้ไหม
เธอจะขับพี่เก้ ไม่มีอะไรเขียนเลย
อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรเขียนก็
มันไม่มีเสียงเลยใช่ไหมตกลงมันมีเสียงไหมคะ
มันก็เก็บมันก็กบไง
มันคืออะไรนะคะ
กบ
ข้าวอ่ะลูกกลืนด้วย <laughs> ข้าว
ไง มันคืออะไร
คุณสกายพิงค์ส่งมา99 ดวง
ไม่มีอะไรเขียน
ไม่มีอะไร อร่อยอ่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ยังมีบูธของ Le Destin อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
เห็นไหมคะกินแล้วต้องเคี้ยวข้าวด้วยโอเคไหมคะ
โอเค
สัญญา
ก็ไม่มีอะไรเลย
สัญญามันเร็ววังอยู่ที่ไหน
คุณปาเก้ส่งมา50ดวงครับคิดถึงพ่อพ่อ
ไม่ต้องร้องลูก
แค่เป็น
พรุ่งนี้เรามีอีเวนต์แจ้งอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เรามีอีเวนต์ทั้งครอบครัวนะที่ อีเกียบางนานะครับมันอยู่ตรงเมกะบางนา
เอ้า
ให้พี่ฟ้าป้องเธอ
คุณฟ้าส่งดาวให้อัญญา50ดวงค่ะ คุณฟ้ามาแล้วไอบาไอบาไอบามาอยู่กับพ่อไหมลูกมานี่มา หารอบมุมค่ะเพื่อความชัวร์แต่ในบ้านไม่น่ามีสัตว์เข้ามาใช่ มันก็ไม่น่ามีหรอกก็งงอยู่เหมือนกัน
มีสิกระโลกกระลอกเต็มเลย
<laughs> แต่กระรอกชอบเข้านะบ้านเนี้ย ปีนขึ้นมาทางแบบ
ไม่รู้มายังไง
ช่องลมอะไรเงี้ยปีนขึ้นมาเล่นบนหลังคาอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบว่า เพดานมันเป็นแบบเป็นฝ้าหลุมอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มีฝ้าหลุมเงี้ยมันก็บางทีมันก็กระโดดลงมาในบ้าน
สวนสัตว์แหละ
อืม
กินกะละแม <laughs> กินกะละแม
กินข้าวก่อน
กินกะละแม กินกะละแมหน่อยครับ
เฮ้ข้าวยังกินไม่อิ่มเลย กินกะละแมแล้วพี่ฟ้ายังไง
กะละแม
ดูพี่ฟ้าแกะกะละแม
กินได้เหรอ พี่ฟ้าเขาก็จนปัญญาเหมือนกันเธอเข้าใจไหมดูมันไม่กิน อัญญาเวลาแบบนี้ดึงจุ๊บๆออกตอนนอนอัญญาต้องทำยังไงคะ เย้เก่งมาก
ไม่ร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ร้องไห้เพราะเดี๋ยวฟันเหยินนะ เฮ้ยดึงออกทำไงคะร้องไห้ มีก็ร้องไห้เปิดรูปเด็กฟันเหยินดูฟันหูฟันเหยิน ทำไงทำไงอยากเป็นไม่อยากเป็น แล้วทำไงนอนต่อ เออ
ไอ้บาเวลานอนดูดจุ๊บจุ๊บอยู่ แล้วหม่ามีมาดึงจุ๊บจุ๊บออกอ่ะทำไงคะ
ไม่ได้ฟังเลย
ไม่ได้ฟัง
อัญญลินเอาใหม่อีกทีนึงชี้ อัญญาเวลาอัญญาหลับแล้วแล้วแบบนี้มาดึงจุ๊บๆออกอ่ะอัญญาต้องทำยังไงคะ
ตื่น
ตื่นแล้วทำยังไงคะ เออหามามีแล้วทำไงต่อ แล้วทำไงต่อ
รู้แล้ว นอนต่อไหม
ไม่นอน
ดูยิ้มดูยิ้ม
มีคนบอกว่ารับเลี้ยงเลยค่ะพ่อกระรอกน่ารักต้องมาดูก่อนกระรอกบ้านนี้ ก็เหมือนหนูนี่แหละเพียงแต่หางมันเป็นพวง
เดี๋ยวมันไม่มาเหมือนขึ้นไปข้างบนแป๊บนึงมีไปหยิบของ
มันขึ้นทำไม
เลย อะไรไปละอ่ะ
เคี้ยวได้แล้วพี่ฟ้าไม่กินขนม
เล่นพัง
มันต้องแข็งแล้วมั้ง
ไปเองก็ทิ้ง
เหรอไปเองก็ทิ้งเหรอคะ
ไปเองก็ทิ้งอ่ะ เองก็มาจิ๋
อันนั้นมันเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เองได้ นี่
นี่อันนี้เอาบางพูดเบบี
พ่อขาว
เราพังแล้วโอเค
พ่อขาว
แล้วอันนี้พังแล้วเหรอ
ไม่ขาว
อันนี้พัง โอ้โห
อุ๋ย
แกะดีๆ
ได้แล้ว
อืม โอเค
โอเค
เอาไปไหน สวยเคี้ยวข้าวอย่าง หมอปลาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
แหมพี่วา พี่วา พี่วาไม่งั้นพ่อยึดกะละแมนะกินข้าว ไม่งั้นพ่อกินกะละแมนะ กินข้าวเร็ว กินผักด้วย กินข้าวเร็วๆครับ เอาสิ ไม่มีไม่มีไม่มีผักไม่มีผัก โอเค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 อ่ะเอาใหม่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  ไม่งั้นพ่อยึดนะ พ่อเอากะละแมคืนนะ อุ้ย
เคี้ยวด้วยค่ะเอาแล้ว หาย เรากับว่า
กินแล้ว
ยากับพี่ฟ้าแล้วนะอ่ะ
นี่โอเค เขาทำอะไร
รสชาติอะไรคะ
เขา
ก็เป็น อันนี้เฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
จ้ะ
ไม่ใช่เหรอมาป๋ายังคะ
เขาเป็นไง
เอาไปเครื่องบิน พี่ว่าไม่ไปฟัง
เขาเป็นแล้วก็ภูเขา ภูเขาบางที ไม่มีพลังเลย
อืม
มันมีไปไหนแล้ว พ่ออยู่คนเดียวเดี๋ยวพ่อก็ หยุดไลฟ์สิ <laughs> แต่วันนี้ไลฟ์เพราะว่าอยากจะบอกว่าเราจะมีงานวันพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เราจะมีงานที่ อีเกียนะครับไปกันทางบ้านนะ มาเจอกันได้ ทุกคน
จ๋า
จะมึงจะ
เกมูเกมู
เอาไปดู
นี่ไง ตามมา
ดีๆลูกไม่ได้ อยู่ไหนอ่ะ
เอามากินข้าวแล้ว เอามากินข้าวแล้ว
ไอ้มากินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วต้องกลืนด้วย
ไอ้ก็มี
กินข้าวแล้วกลืนด้วยนะคะโอเค โอเคไหมคะ
ไหน
เอาพี่แม่
ไม่กินหรือกินไม่ได้ ไม่กิน อัญญาไม่เอาอย่างนั้นค่ะ ของไปแล้วค่ะ
กี่โมงครับอ๋อไปตอนบ่าย 3นะทุกคนไปเจอได้ที่เมกะบางนานะตรงอีเกีย งานอีเกียก็คือบ่าย 3นะครับอ่ะพูดอีกที
ยังไม่หมดเคี้ยวเคี้ยวค่ะ ไอว่า where are you อัญญา
ถ้ารายละเอียดเรื่องกิจกรรมก็ลองเข้าไปดูเพจของอีเกียได้
ไอว่าหายดู ไอว่าหายดู
เขาลงเนื้อหากิจกรรมไว้นะวัน เหมือนเพิ่งลงเนี่ย
ไอเดีย
รายละเอียดเป็นไงก็ติดตามได้นะครับ
หายวันเนี่ยหาพี่วันเนี่ย
นี่ไงวะ
นี่พี่วัน
พี่วะ
กินข้าว
คุณสุภัทราส่งมา100ดวงขอบคุณนะ
ของฟ้า
งานที่ไหนครับงานที่อีเกีย
ค่ะ
ฮะ ของฟ้ายังคะ
โอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพ่อไลฟ์ประมาณนี้ เข้าไปแล้ว เดี๋ยวให้อัญญาบ๊ายบายบ๊ายบายได้ไหมลูก <laughs> ให้พ่อบ๊ายบายด้วยกัน บ๊ายบายกับพ่อ
พี่มาหา
บ๊ายบายกับพ่อบ๊ายบาย
ไป ไป
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายก่อน
ไปเอ๊ะ
โอเคบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บาย
ย
โอเค อ่ะพี่วาล่ะ
One,
พี่วาอยู่ไหนคะ
two,
พี่วา
โอเค
one.
พี่วาบ๊ายบายกับพ่อได้ไหม
เอาอยู่ตรงนี้
ใช่อ่ะ
เอาไว้อยู่ตรงนี้ข้างใน
พี่วาออกมาได้ไหมล่ะ
เอาไว้อยู่ข้างใน
พี่วาออกมาได้ไหมล่ะ พี่วาบ๊ายบาย พี่วา พี่วาบ๊ายบายกับพ่อหน่อย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายครับพรุ่งนี้เจอกันนะ
ย เจอกันนะ
บ่าย 3ที่อีเกีย
เพราะว่ามีมือแล้ว
ใช่
อันนี้มันมีมือ
พอพ่อกินอันนี้ได้ไหม
ได้
บ๊ายบายค่ะ
จะไป
บ๊ายบายเจอกันทุกคน